สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อไหวสิมาเล่าเรื่องใบพลูนะครับเนาะใบพลูที่พ่อไหว ขยี้แล้วก็เฮ็ดเอามา เกี่ยวเรื่องกับ ล้างตาครับ นี่ครับใบพลู ใบพลูนะครับนี่ใบพลูของแท้ๆเลยซื้อมา มื้อเช้านี่10 บาท ได้มาหลายครับ10 บาท ตั้งแต่สมัยก่อนนี่ ซื้อสลึงหนึ่ง หอบเอาครับ สมัยนี้ซื้อ10 บาทนับใบ <laughs> มันคนละสมัยเนาะสมัยพ่ออายุ60 ปีแล้วครับ ก็ยัง บ่ฮู้คุณประโยชน์ของใบพลูเคยเห็นแต่แม่เคี่ยวหมากครับแม่เพิ่นมันมักเคี่ยวหมากเลยครับ เพิ่นเคี่ยวหมากนะครับใบพลูเนาะเพิ่นเคี่ยวหมากเพิ่นกินหมากบ่ทันโดนแม่มันเป็นฟักแกงคูนให้แม่แหน่เพิ่นว่า ก็ไปฟักแกงคูนมาให้เรา ต้นนี้คูนมาแกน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 น่ะนะแกนคูนแกนนะครับ เปลือกบ่เอาเด้ครับเอาแกนแกนแดงๆมันน่ะอันยำยากๆนะ อันเป็นเสียนเป็นเสียนอะไรฟันฟักมุนๆๆๆมาให้เรา แล้วก็ไปเอาซี่เสียดมาให้ ซี่เสียดมาแล้วก็เก็บใบพลูมาให้แม่แน่หั่นอยู่ข้างบ้านพ่อไหวเบิดประหยัด สมัยอยู่บ้านนอก บ้านแม่ตู้ แม่ตู้ก็เคี่ยวหมากคือกัน ตู้มาหาครับมาหาแม่ตู้ไหว กินหมากเพิ่นเคี่ยวหมากนะครับเนาะเพิ่นเคี่ยวหมากกันก็เลย พ่อไหวก็เลยได้รู้จักใบพลูมาแต่พุ่นแต่ว่าบ่รู้จักคุณประโยชน์ของใบพลูบัดนี้ เฮาเล่าเรื่องคุณประโยชน์ของใบพลูคุณประโยชน์ของใบพลูนี่มีหลายครับ ทั้ง ตั้งแต่พ่อไหวที่รู้ๆมาจักหน่อยเนาะคือหนึ่ง กับปากเฮาครับปากเฮานี่ ปากนี่แหละปากกินข้าวนี่แหละ <laughs> มันเหม็น มันเหม็นมันเหม็นมันคาว ยำใบพลูครับ นะ ยำใบพลู ยำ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 แล้วก็ ให้มันเป็นน้ำอีเลียแล้วก็คายถิ่ม ถ้าบ่อยากคายถิ่ม กลืนกินก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับกลืนกิน กลืนกินลงไปแล้วครับ ไปฆ่าพยาธิครับ บาดนี้ฆ่าพยาธิในลำไส้เฮา ฆ่าพยาธิแล้วบ่แล้วท้องเฮาอืดๆอยู่นี่ มันสิลดกรดในกระเพาะอาหารเฮา ท้องเฮาอืดท้องเฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อนี่ สิเฮ็ดให้ท้องเฮาบ่อืดบ่เฟ้อครับ คุณประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้ว กากเกลื่อนครับ เป็นกากเป็นเกลื่อนนี่เอาใบพลูยอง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 ถูเลยครับถูเลยเป็นอยู่แขนบ่ถูเลย หายครับ หายขาดเลย บ่ขึ้นมาอีก คนสมัยก่อนเป็นหยังคือมักกินหมากกัน เพราะว่าเพิ่นบ่มีแปรงสีฟัน แล้วก็มันมีกลิ่นปาก ใบพลูนี่มันเป็นกลิ่นหอมครับมันสิดับกลิ่นปากให้ได้ครับ แต่ว่าที่ปากเพิ่น ดำเพิ่นแดงหั่นเพราะว่าเพิ่นอมยาครับ เพิ่นอมยาสูบเนาะเอายาสูบยัดใส่ แล้วก็เอายาสูบสีหม้องใดมัน ขาวๆก็ยาสูบสีหม้องมันร่องมันสีบ่ได้เนาะครับมันก็เป็นแดงๆคืออันนั้น สิเสียดครับไอ้พวกที่เสียดพวกอันนี้แหละเขาไปอุดไปตันนะไปอุดไปแหย่มันก็เลยเฮ็ดให้ฟันเพิ่นแดงเพิ่นดำคนกินหมากสมัยก่อนนะครับเนาะ แล้วบัดนี้พ่อไวก็เลยมานั่งคิดอยู่ มื้อเช้าก็เลยลงคลิปหนึ่งไป คลิปนั้นก็ถ่ายไปกดตรงไหนมันถูกผูกนี่ครับมันบ่เต็มจอให้มันน้อยๆน้อยๆนึง บ่เต็มจอให้ก็เลย เกี่ยวกับการล้างตาตามัวครับตามัว พ่อไวก็เลย เหลืออยู่แก้วนึงบัดนี้ เหลืออยู่แก้วนึงก็เลยแช่ตู้เย็นไว้ว่าสิ อันนั้นมันขึ้นได้ครับ มันมีประโยชน์ครับบัดนี้บ่ทิ่มครับ <laughs> มาม้วนปากครับเนี่ย ม้วนปากก่อนนอน นะครับเด้อ ใบพลูเขายอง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 แล้วก็ยอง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 อะครับยองดีๆแล้วก็ เฮากรองเอาดีๆแล้วบัดนี้ถ้ามันเหลือปุ๊บนี่เหลือจากล้าง ตาเฮานี่ล้างตาเฮาสะอาดแล้วเรียบร้อยนี่ เฮาก็เอามา แช่ตู้เย็นไว้ ม้วนปากก่อนนอนครับแปรงสีฟันเฮาเข้านอนบ่เฮาแปรงฟันมาแล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่ มันสิมี พวกน้ำลกน้ำลายอิหยังมันหลายบางทีน้ำลายอิหยังเฮาก็ก่อนสินอนปุ๊บก็ม้วนปากจักเที่ยหนึ่ง ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาครับ ก่อนแปรงฟันก็ได้ครับ บ้วนปากครับบ้วนปากอีก บ้วนอีกทีหนึ่งอีกดีครับดีดีอีดีดีกว่าไปซื้อยาบ้วนปากเขามาขวดละ50-60 บาทครับ เขามีใบพลูนี่ซื้อมา5 บาท10 บาทมายอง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 ไว้แล้วก็แช่ตู้ไอ้กรองดีๆแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ครับเอาใส่ขวด น้อยๆขวดน้ำขวดละ5 บาทนะครับขวดน้อยๆนะขวดน้อยๆเอาใส่ไว้ไว้ถ้าม้วนปากครับ ม้วนปากกับแปรงฟันคือบ่ซั้นเราไปไสมาไสปุ๊บก่อนสิออกจากบ้านเราม้วนปากก่อนครับดับกลิ่นปากจั่งซี้ครับแจ๋วเลยครับ ข้อยมันนึกได้แล้วบ้า มันมีคุณประโยชน์นี่หว่า คุณประโยชน์ ประโยชน์หลายครับประโยชน์หลาย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้ ตามที่พ่อไปอ่านเบิ่งในตำราเนาะแต่อันนี้ก็บ่ทันทดลอง บ่ทันทดลองแต่มื้ออื่นสิทดลองหยังคันท้องอืดท้องเฟ้อยามมื้อเช้าปุ๊บนี่ เอาจัก 3-4 ใบครับ 3-4 ใบ ยองน้ำร้อนที่เราต้มสุกนะครับ ให้มันอุ่น เฮาก็ยอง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 ใส่น้ำร้อนนะครับ บีบเอาแต่น้ำมันหยดลงใส่น้ำร้อนครับร้อนน้ำร้อนแก้วหนึ่งอะครับ บีบลงให้ได้หลายๆครับให้ข้นๆหลายๆเท่าใดยิ่งดีครับยอง5ใบ6ใบนี่ล่ะ ยองไปแล้วคนๆให้มันอุ่นๆนะครับพอมันอุ่นแล้วเราก็กิน กินก่อนอาหารเช้าก็ได้ เดี๋ยวพ่อไหวสิทดลองมื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ <laughs> สิเป็นหนูทดลองยาให้เบิ่ง <laughs> ทดลองมาแล้วล้างตานี่ ล้างตามาแล้ว ปกติตาคันมองไปจั่งซี้ปุ๊บมันเห็นแสงไฟจั่งซี้ปุ๊บมันจะเป็นขุ่นๆมัวๆนี่ครับแสงไฟขุ่นมัว แต่ล้างตามาแล้วมันก็ยังเป็นอยู่ครับแต่ว่าหั้น บ่หนักคือเก่าอะนะมันเป็นบางๆกว่าเก่ามันทรงสิดีอยู่แต่ว่าจักสิเท่าใดก็ยังบ่รู้จักให้นอนคืนหนึ่งก่อน เพราะว่ามองไปยามมื้อเช้าปุ๊บนี่ออกไปย่างเบิ่งปุ๊บนี่เหลียวไปประมาณจัก100กว่าเมตรนี่ปกติแต่ก่อนนี่ มันเริ่มเป็นใหม่ๆเนาะสิเห็นบ้านเขาเจ้าครับเห็นบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเปิดร้านเปิดบ้านเปิดหยังสิเห็นแต่เดี๋ยวนี้ บ่เห็นครับ แต่มื้ออื่นมันสิเห็นบ่ครับคือมันสิบ่เห็นกว่าเก่าก็บ่รู้นะ <laughs> แต่ว่าทดลองเบิ่งก่อนทดลองเบิ่งก่อนเฮาทดลองเบิ่งก่อนเอาตัวเฮานี่แหละเป็นตัวหนูลองยาครับแล้วเฮาค่อยสิไปเว้าสู่ผู้อื่นฟังได้ให้ผู้อื่นเฮ็ดตามเฮาได้ครับ เขาค่อยสิเชื่อเฮาถ้าเฮาสิไปเว้าซื่อๆนี่เขาบ่เชื่อดอกเฮาต้องเฮ็ด เอาไว้เป็นตัวอย่าง ให้คนดูทำให้เป็นตัวอย่างครับทำให้ดูซะเลยครับแล้วก็ มันถึงจะน่าเชื่อถือ อันนี้ แต่ว่ากินนี่กินได้แน่นอนอีหลีครับกินได้แน่นอนบ่เป็นหยังครับบ่เป็นพิษเป็นภัย ฆ่าพยาธิได้ครับ ฆ่าพยาธิแล้วก็ฆ่าเชื้อราครับเชื้อราในลำไส้ พวกเป็นเชื้อราพวกเป็นอิหยังนี่ได้แน่นอนครับอันนี้อีหลีครับของแท้อันนี้ของแท้ของแท้ ของแท้ครับของแท้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันมีประโยชน์หลายกว่าหั้นครับ ได้ยินเพิ่นว่าไปสกัดเอาน้ำมันระเหยมันนี่ กิโลหนึ่งบ่ปานน้อยๆเนี่ยครับ สกัดเอาน้ำมันพลูนี่ครับ พ่อไหวก็ เฮ็ดบ่เป็นดอก ไปสกัดนี่จักสิสกัดแบบใดเอาน้ำมันระเหยของพลูนี่ เขาว่ามันเป็นน้ำมัน อิหยังพ่อไหวก็ยังบ่รู้เดี๋ยวสิไปอ่านแล้วสิเว้าสู่ฟังเด้อเว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟังแต่ว่าผู้ใดมีหั่นปลูกไว้หลายครับ ปลูกไว้หลายไปหาวิธีสกัดน้ำมันมันครับเอาน้ำมันมันนี่ส่งขายครับเขาบอกว่ากิโลละเป็นหมื่นนะครับเด้อ แต่อันนี้เขาเว้าครับ พ่อไหวยังบ่ทันได้เฮ็ดพ่อไหวยังบ่รู้พ่อไหวยังบ่ทันได้ไป ถามลองเบิ่งว่า น้ำมันใบพลูนี่ มันแพงอีหลีติ คันแพงนี่ ปลูก ปลูกปลูกปลูกแล้วมาสกัด สกัดเอาครับ สกัดเอาน้ำมันสิซื้อบ่ สิส่งขายให้กิโลละ 8,000 เก้าดอกบ่ฮอดหมื่นดอก <laughs> มันสิบ่ได้อยู่ว่ามื้อ เดือนหนึ่งจัก 3 กิโลนี่แม่นบ่ อยู่ได้พุ้นแหละครับ ช่วงโควิดนี่เฮาอยู่ได้พุ้นแหละ คันได้ขนาดนั้นแม่นบ่ล่ะ อันนี้เฮาเว้าสู่กันฟังเนาะ คันมันเป็นไปได้หวา สันดอกหวา <laughs> พลูครับ ใบพลู <laughs> ใบพลูแท้ๆ สันดอกหวา <laughs> ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ